Mindset หรือวิธีการคิดในการซื้อทองคำเนี่ยอาจจะแตกต่างกันกับการทำกำไรในตลาดทองคำในตลาด CFD
ถ้าเราแบ่งสรรปันส่วนดีๆอะเราสามารถที่จะเป็นนักลงทุนทางสั้นแล้วก็ยาวได้
ถามว่าประสบการณ์ที่โค้ชฟ้าลงทุนในตลาด CFD ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง
จริงๆ ค่อนข้างที่จะดีมากเลยนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกทำกำไรได้หมดทั้งหน้า
อืม
buy หน้า sell ต่างๆเราทำได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถ้าเรามีความรู้อะคือมันอยู่ที่ไหนก็ได้ คือมันเวลาไหนก็ได้ อยู่ที่ไหนบนโลกนี้ก็ได้ อยากใช้ชีวิตยังไงอะก็คือได้ ขอแค่เรามีความรู้
อืม
มีการทำ money management แบ่งสรรปันส่วนทุกอย่างมาลงตัวหมดแล้วอะฟ้ามองว่าพอร์ตของเราสามารถที่จะเติบโตได้
อืม
และคือของฟ้าเองก็เติบโตแบบนั้นเหมือนกัน
อื
อืม
ม ส่วนตัวของผมนะ ผมมองว่าสองอย่างเราทำควบคู่กันได้เมื่อกี้เหมือนที่พูด
อืม
อย่างที่สองคือผมมองว่า CFD มันเหมือนถ้าเทียบกับสมัยนี้ สไตล์แบบ Gen Z หน่อย ยุคเด็กๆยุคนี้ก็เริ่มเข้ามาลงทุนใน
อ่า
CFD ค่อนข้างจะเยอะ
ใช
ม่ องว่าเหมือนแบบ feel เหมือนสายซิ่งไหม แต่สายซิ่งที่ต้องมีความรู้นะ
เอ้ย อืม ใช่
คือที่เราเคยเคยดูแลนักเรียนเนาะในที่เขาแบบเลือกที่จะเทรดในตลาด CFD อ่ะเคยมีความคิดเห็นคนหนึ่งเขาบอกว่าเขาเคยเป็น
อืม
passive มาก่อนเฮ้ยน่าสนใจจำได้ไหม
ใช่ อันเนี้ยน่าสนใจมากเป็น
เออพี่เขาบอกว่าเป็น passive มาก่อนแล้วเนี่ยอยากลงมาตลาด
passive มาก่อน
CFD มากเพราะว่ารู้สึกว่ามันมันเหงาอะ
เหมือนมันอยากสนุก มันอยากที่จะแบบว่าลงมาใช้ชีวิตปกติเหมือนคนอื่นอะเออแบบมี
เออ
passive แล้ว แล้วก็อยากลงมา active เพิ่มเติมเนาะ
เออผมมองว่าจุดเนี้ยมันเหมือนไลฟ์สไตล์ได้นะ
อืม
ใครที่ชอบการลงทุนแล้ว CFD อาจจะตอบโจทย์ที่ว่าเป็นไลฟ์สไตล์การลงทุนเหมือนเหมือนตัวเองตอนเนี้ย
อืม
เรารู้สึกว่าการที่ประสบการณ์ในตลาด CFD มันเหมือนไลฟ์สไตล์ในการที่เราเลือกที่จะลงทุนอะเราอาจจะไม่ใช่นักลงทุนระยะยาวเราอาจจะไม่ใช่นักลงทุนที่มองการลงทุนในแบบที่อาจจะเป็นหุ้นหรืออะไรก็ตามแต่แต่เรามองว่า
อืม อืมอืม
CFD อ่ะมันเป็นเหมือนการไลฟ์สไตล์ที่เรามองหาโอกาส
อืม ในการทำกำไร
ในการทำกำไรหรือในการหารายได้
อืม อืม
ที่มันเพิ่มเติมมากขึ้นประมาณนี้
ใช่แต่ก็บอกแหละเนาะ ถ้าเป็นตลาด CFD เนี่ย ก็บอกตรงๆว่าการทำกำไรรายวันมันก็คือ
อืม
active แหละเนาะ ก็คือทำได้ทุกวัน แต่ก็คือไม่ใช่ passive อยู่ดีสุดท้ายการที่เราวันหนึ่งเราอยากที่จะได้เงินที่แบบเป็น
อืมอืม
passive ที่ใช้ในวัยเกษียณต่างๆเนี่ยอาจจะต้องไปลงทุนอีกแบบนึง
อืมก็สามารถจัดสรรปันส่วนของพอร์ตเงินลงทุนเงินเก็บของเราให้มีประโยชน์เพิ่มเติมขึ้นก็ได้
อืม ใช่ใช่ก็ใช้คำว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือก สองทางเลือกแล้วกัน ทั้งทองคำแท่งแล้วก็
อืม
CFD เนี่ย ก็ทั้งสองอันอะดีหมด
อืม
นะคะ อยู่ที่ว่าเรามีมุมมองแบบไหนดีกว่า แล้วเราถนัดอะไรก็ไปอันนั้น
อืม
หรืออาจจะทั้งสองอย่างไปเลย
อืม
ทำอะไรสองด้านได้อยู่แล้วสบายสบาย
ราคาทองคำแท่งในปัจจุบันเนี่ยมันอิงกับราคาทองคำที่เราเทรดในตลาด CFD ไหมเช่นตอนนี้ก็ประมาณ
อ่า
สองพันหกร้อยยี่สิบ สองพันหกร้อย
อืม
เนี่ยราคาทองแต่ละวันที่มัน
อืม
แปรผันไปเนี่ยมันตรงกันไหม
อืม จริงๆมันเหมือนกันนะ เพียงแต่เราไม่สามารถที่จะเอาตัวเลขในตลาด CFD อะแล้วไปบ่งบอกว่า เอ้ย มันคือกี่บาทได้ทันทีเนาะ มันอาจจะต้องไป calculate ก่อน
มันมีหลายขั้นตอนในการคำนวณออกมาเป็นเงินบาทไทยเพราะว่าหนึ่งก่อนทองคำเนี่ยเราใช้หน่วยเป็นบาทใช่ไหมก็คือหนัก
ถูกต้อง อืม อืม
น้ำหนักนะ ไม่ได้เป็นกิโลด้วย หนึ่ง บาท ทองคำแท่ง หนึ่ง บาทเท่ากับกี่บาทไทย
อืม
มันต้องเกิดการคำนวณเนาะคำถามคือมันมันคอมันสอดคล้องกันไหมใช่
มันสอดคล้องกัน
ราคาตลาดโลกที่ CFD ที่เรากำลังเทรดอยู่ทุกวันนี้เนาะมันคือ สองพัน สมมุติว่าตอนนี้มัน สองพันหกร้อย ยู เอส ต่อออนซ์
ใช่
เห็นไหมว่าน้ำหนัก หนึ่ง บาทไม่ได้เทียบกับออนคนละค่ากันไอของของเมืองนอกเราเนี่ยต่อออน
อืม
ออนหนึ่งอ่ะมันเท่ากับกี่กิโลกรัมกี่กรัมแล้วทองคำหนึ่งบาทคือ
อืม
สิบห้าจุดสอง กรัม เท่ากับ
อืม
หนึ่ง บาท
อืม
มันเลยมีตัวแปรเยอะในการคำนวณว่ามันเป็นกี่บาทของไทย
ใช่ แล้วมากไปกว่านั้นน่ะ จะต้องเอาไป calculate ในเรื่องของ อ่า อัตราแลกเปลี่ยนของยูเอส
อ่าอัตราแลกเปลี่ยน
ในวันนั้นด้วยนะคะถ้าเกิดวันเนี้ยตลาด
ใช่
ยู เอส ดี อ่ะ สามสิบสี่ สมมติว่า สามสิบสี่ เอ่อ บาทเท่ากับ หนึ่ง ดอลลาร์ อันเนี้ยมันผกผันทุกวันนะ นั่นก็เลยบอกว่าทำไมราคาทองคำถึงวิ่งตั้งแต่เช้าราคาหนึ่งหรือบ่ายราคาหนึ่ง เพราะมันต้องอ้างอิงกับอัตราแลกเปลี่ยนของ
อืม
ของ ยู เอส ดี ด้วย
ฉะนั้นเราเราอาจจะไม่ต้องจำว่าอาจจะไม่ต้องไปนั่งคำนวณก็ได้ว่าตอนนี้ราคา
อืม อืมอืม
CFD มันอยู่ สองพันหกร้อย
อืม
ยู เอส ต่อออนละบาทหนึ่งกี่บาท เราอาจจะไม่ต้องคำนวณเพราะเดี๋ยวนี้มันมีพวกแอปพลิเคชันต่างๆ
อืม ใช
ในเว็บไซต์สามารถที่จะ
่ ใช่
ไป search แล้วก็ระบุได้ว่ามันกี่บาทแต่ถามคำถามคือมันเทียบเท่ากันไหมมันเทียบเท่ากันเลย
ถูกต้อง ได้ได้เลย
เราสามารถถ้าใครเนี่ยมีเทคนิคอย่างนี้ดีกว่า
อืม
ในการดูกราฟทองด้วยเนี่ย
อืม
สามารถที่จะเข้าไปดูกราฟทองใน CFD เนี่ยได้ มันคือมันคือกราฟเดียวกันกับทองคำโลกนะ
อืม ใช
คือกราฟเดียวกันแต่เพียงแค่ว่าตลาด
่
CFD เราซื้อสัญญาซื้อขายราคาขึ้นลง
ใช่
แต่เราใช้อ้างอิงราคาเดียวกัน
อืม
แล้วก็เอามาดูว่าเฮ้ยเราจะรอเข้าซื้อทองคำแท่งที่เมื่อราคาทองคำโลกอ่ะมันอยู่ที่จุดไหนเราค่อยเข้าไปซื้อทองคำแท่งก็ได้
ใช
ตอนนั้นมันก็เป็นหลักบาท
่
เพราะว่าอย่างที่โค้ชฟ้าพูดเมื่อกี้เลยมันจะมีส่วนเกี่ยวข้องของ
อัตราแลกเปลี่ยน
อัตราแลกเปลี่ยนด้วยความแข็งค่าอ่อนค่าความขึ้นลงของเงินบาทไทยที่มีผลกับ
อืม ใช่ ใช่
ยู เอส
ใช่ ถูกต้องเลยเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องคำนวณเองค่ะ
อืม
ก็คือตอนนี้เว็บไซต์ทุกอย่างเขาจัดสรรมาให้หมดแล้ว
ใช่ ใช
ถ้าเกิ่ดอยากรู้จริงๆว่าราคาเท่าไหร่ เอาแบบตัวเลขแบบเป๊ะๆปังๆ ก็ค่อยเอา detail ราคา ซีเอฟ
อืม
ดี เนี่ยไปโยนใส่ในเว็บไซต์ก็ได้ จากนั้นก็ได้อยู่แล้ว
อืม
เพราะเรารู้อยู่แล้วว่ามันก็ calculate ได้หมดแหละว่าวันนี้อัตราแลกเปลี่ยนมันอยู่ที่เท่าไหร่
อืม ใช่ จริง ๆ เดี๋ยวนี้เนี่ย พวกแบบเว็บห้างทองต่างๆนะที่เขาขายทองคำแท่งอ่ะเขาจะแปะกราฟนะกราฟทั่บกราฟทองของเราที่ที่ทุกวันนี้ที่เราเทรดอยู่อะ
อืม ใช ใช่ใช่ อืม
ประกบคู่กันเลย
อืม
ว่าเนี่ยคือทองคำปัจจุบัน แล้วก็เนี่ยคือทองคำ
อืม อืม
ทองคำราคาเฮ้ยกราฟมันวิ่งไปยังไงแล้วอย่างเงี้ย
ใช่นั่นก็หมายความว่าถ้าเกิดว่าเรารู้เทคนิคด้วยอ่ะ
ใช้เทคนิคดูได้
เอาก็ได้เปรียบในเรื่องของ
ได้สองอย่างเลย ได้เปรียบได้เปรียบ
การรอซื้อทองคำที่ราคาไหนหรือว่าแบบเอ้ยเท่าไหร่ดีที่
ใช่ ถือว่าได้เปรียบกว่าชาวบ้านเลย
ก็จริงนะคะก็จริงๆก็การที่มาดูมุมมองทองคำของพวกเราทุกวันก็
อืม ก็สามารถที่จะไปไปซื้อทองคำแท่งได้นะ
ก็ได้ก็ได้เปรียบอยู่นะ ได้
เอ่อถ้าเราถ้าถ้ามันถึงจุดที่ที่น่ารับเข้าซื้อราคาทองเนี่ย
<laughs> อ่ะ
ก็สามารถที่จะเข้าไปซื้อแล้วก็ทำกำไรระยะสั้นๆได้
ใช่
มีหลายมีหลายคนที่เขาชอบชอบ ซื้อทองอ่ะ
อืม
มันอย่างนี้มันมันเราไม่จำเป็นต้องซื้อทองบาทหนึ่ง
อืม
เราสามารถซื้อทองครึ่งบาทครึ่งสลึงได้หรือ
ได้ ห้าสิบตังค์นี่
มีทุนอยู่หมื่นห้าฉันจะเข้าซื้อทองแค่หมื่นห้าก็ได้แล้วพอราคาทองคำขึ้นเนี่ย
อืม ค่อยเติมอืม
ก็ขายออกก็ได้ก็อาจจะ ได้กำไรสองร้อย สามร้อยบาทในไม่กี่วันที่ผ่านมาแบบนั้นก็สามารถทำได้เหมือนกัน
อืม ใช่ จริงๆมันมีมากกว่านั้นอีกนะ จริงๆมันมีในเรื่องของอ่ะอย่างที่โค้ชเก๋บอกว่า ถ้าเราวันนี้เรามีเงินแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทอ่ะ คุณไม่สามารถที่จะเอาเงินก้อนนี้ไปซื้อทองคำแท่งได้ถูกไหมแต่มันก็จะมีอะไรที่มันเรียกว่าการออมทองเนาะที่เราสามารถที่จะเอาเงินเท่าที่เรามีอ่ะไปซื้อก็ได้
อืม อืม
มันเดี๋ยวมันจะ calculate ให้เองว่าหนึ่งหมื่นห้าพัน
อืม
บาทของเราอ่ะที่เรามีอ่ะ
เราได้ทองกี่กี่กี่สลึงกี่สตังค์
เราได้ทองกี่สลึง ใช่ กี่สลึง กี่สตางค์ หรือถึงบาทไหมอะไรอย่างเงี้ยสมมติลงมาแล้วได้แค่ห้าสิบตังค์
อืม
เราก็แสดงว่า หมื่นห้าพัน ของเราเนี่ย ได้อยู่ในมือละห้าสิบตังค์ แล้วถ้าเกิดวันนึงเรามีเงินเพิ่ม
ใช่
เราก็ไปเติม
ไปออมเพิ่มก็ได้
ไปออมเพิ่ม อ่ะ ก็อาจจะขึ้นมาทีละเท่าไหร่ก็แล้วแต่เงินของเราเงินตั้งต้นของเรา
ใช่เพราะว่า ออมทองมันเขาเรียกว่าไงอะความเสี่ยงมันน้อยกว่าเนาะพอถ้าเกิดทองมันลงจริงๆในกราฟทอง
อืม
CFD เราเห็นว่ามันลงมากๆจริงๆเงี้ย
อืม
เงินเราอาจจะติดลบแค่สองสามร้อยอ่ะ
ใช่
อ่าอาจจะแตกต่างกันในตลาด
ใช่
CFD นิดหน่อย
ใช่แต่มันก็ถือว่ามันก็ safe เนาะสำหรับคนที่แบบเอ้ยไม่อยากที่จะเก็บเงินสดไว้เลยเพราะกลัวฉันเอาไปจ่ายอะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มสตาร์ทจากการออมทองก็ได้เช่นเดียวกัน
อืม
ซึ่งอันนี้ก็ลองไปศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมกันได้มันก็มีหลายรูปแบบ
ทุกอย่างก็ ทุกอย่างก็ต้องอยู่ภายใต้ของการเรียนรู้แล้วก็ชุดความรู้แหละถ้าเรามีความรู้มากพอก็จะลดความเสี่ยงในการลงทุนของเราได้
อืม ใช่ แล้วก็หาแพลตฟอร์มที่เรามั่นใจด้วยนะคะ
อืม
เพราะว่าอันนี้สำคัญมากๆเนาะในเรื่องความปลอดภัยของเงินเรา ไม่มีใครรักเงินเราเท่าตัวเราเองเนาะเพราะฉะนั้นก็ดูแลเงินของเราให้เป็นอย่างดีด้วยนะคะ
เออ อืม
ก็คือเลือกจัดสรรปันส่วนให้มันถูกที่ถูกทาง
ตลาด CFD อ่ะมันมีมันอย่างนี้มันมีนักลงทุนเนี่ย
อืม
เข้าไปทำการซื้อขาย ราคาทองคำที่มันไม่ได้ถือถือครองจริงๆเนี่ยแล้วมันมีมันทำให้ทองขึ้นทองลงเนี่ย
อ่าอ่าค่ะ อืม
อนาคตเนี่ยถ้ามันมีคนลงทุนในตลาด CFD เยอะๆเนี่ยแล้วจนมีผลให้ทองคำมันแบบโฟโมขึ้นมากๆหรือลงลึกๆเนี่ยมันมีผลต่อนักลงทุนหรือมีผลต่อการลงทุนทองคำแท่งไหม
อ่า ต้องบอกก่อนว่าคำว่านักลงทุนที่เยอะขึ้นน่ะ ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาเป็นรายใหญ่
อืม
อืม นักลงทุนที่เยอะขึ้นจริงๆก็เป็นรายย่อยแหละ อาจจะเป็นแบบมนุษย์เดินดินธรรมดาแบบเราไม่ได้แบบโอ้มีเงินเป็นหมื่นเป็นแสนล้านไปลงเนาะ เพราะว่าส่วนใหญ่การที่กราฟจะโฟโมได้หรือปรับตัวขึ้นได้แบบ all time high ทุกวันหรือว่าปรับราคาใหม่ทุกวันจริงๆอ่ะมันเกิดจากการที่ธนาคารต่างๆเนาะที่เขามองว่าจุดเนี้ยมันได้เปรียบแล้วก็ซื้อทองคำกันขึ้นไปต่างๆเนาะซึ่งจริงๆต่อให้มีนักลงทุนเยอะในตลาดเนี่ยยังไงสุดท้ายมันก็ต้องกลับมาดูก่อนว่ามุมมองของเจ้าใหญ่อ่ะเขามีมุมมองยังไงมันก็คงไม่ใช่สามารถที่จะแบบอุ้ยนักลงทุนรายย่อยแล้วสามารถทำให้กราฟโฟโมได้ตลอดเวลา
อืม อืมที่ที่คนฟ้าพูดถึงว่าต่อให้มีนักลงทุนเข้ามาลงทุนใน
อืม อืม
CFD เยอะๆ ก็ไม่ได้มีผลมากเพราะว่าต่ลาดเนี่ยต้องบอกว่าจริงๆแล้วอะเสริมจากของโค้ชฟ้าเนาะตลาดมันมีมันมีปัจจัยที่ที่จะทำให้เคลื่อนไหวอะเยอะ
ใช เยอะมาก ไม่ใช่แค่จำนวนนักลงทุนนะ
อืม
มันจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจก็มีส่วนสงคราม
อ่าก็คือ การประกาศข่าวเศรษฐกิจต่างๆเนี่ย่
ใช
ไอ้พวกเนี้ยมันจะมีผลเยอะมากๆที่จะให้ทำให้ทองทุบ
อืม อืม
ทองลง เพราะว่ามันมีปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับไม่ว่าจะเป็นเงินเฟ้อ
เงินเฟ้อ
ดอกเบี้ย
อืม
นี่ไม่นับนี้เงินเฟ้อนี่ไม่นับ
นโยบายต่างๆอีก
ไม่นับเงินเฟ้อในสหรัฐอเมริกานะเงินเฟ้อไทยยังมีผลเลยถูกต้องไหมครับ
อืม อืม
แล้วก็พวกนโยบายการเงินนะครับการการอัตราการจ้างงานว่างงานต่างๆนานาที่มีผลที่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงหรือบอกแนวโน้มทิศทางของราคาทองคำได้
อืมใช่ อืม
คือต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่คนมาลงทุนใน CFD ทองคำหรือถือครองทองคำมากขึ้นเนี่ยมันหมายความว่าเขาไม่ได้มองสินทรัพย์อื่นๆเนี่ยให้ผลตอบแทนได้เท่าที่เขาอยากจะได้
อืม
มันเลยทำให้นักลงทุนเนี่ยเอาเงินจากสินทรัพย์อื่นที่ลงทุนสินทรัพย์อื่นเนี่ยถอนออกมานะ
อืม
แล้วมาลงทุนในทองคำอันนี้คือปัจจัยหลักก่อน
อืม
มันเลยมีผลต่อเรื่องเรื่องข่าวที่โค้ชฟ้าพูดว่า รายใหญ่ที่พูดถึงอ่ะมันไม่ได้เพียงแค่ว่าเป็นธนาคารนะ
แค่คนธรรมดาเออ
ไม่ใช่ไม่ใช่พูดว่ากองทุนด้วยซ้ำ
อืม
มันมีทั้งระดับประเทศ ถ้าที่ผ่านมาเราจะได้ยินว่าประเทศจีน
ใช่ อ่า
เริ่มเข้ามาถือ
เริ่มเข้ามาซื้อทองคำ
ซื้อทองคำและถือครองทองคำให้เป็นสินทรัพย์ให้คงสภาพเศรษฐกิจของประเทศจีนน่ะได้มากขึ้น
อืม อืม จริงๆต้องบอกว่าในช่วงปัจจุบันนี้เนาะจากที่เราก็ศึกษาทองคำกันมาตลอดเราจะเห็นว่าไม่ใช่แค่จีนแหละหลายประเทศมากๆเนาะรู้สึกว่าจะมีประเทศอะไรนะที่เป็นอันดับหนึ่งตอนนี้เลยอะในการที่
อืม ตอนนี้จริงๆอ่ะถ้าถือครองเยอะสุดยังคงเป็นสหรัฐอเมริกา
อ่าโอเคใช่แต่มันจะมีบางประเทศเลยที่เขาเนี่ย
อ่า เริ่มไล่ๆขึ้นมาละจีนนี่เริ่มไล่ขึ้นมาละ
เริ่มไล่ๆขึ้นมา ใช่จากที่ปกติอ่ะไม่ได้คิดที่จะถือทองคำเยอะเท่านี้หรอกแต่หลังจากทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมาจนถึงโลกปัจจุบันเนี่ยก็ทยอยทยอยซื้อทองคำเนี่ยเยอะมากขึ้นก็อย่างที่คุยกันก่อนหน้านี้เลยว่าอยู่ที่เราอ่ะมีมุมมองยังไงดีกว่าถ้าจะถือทองคำแท่งยาวๆก็อาจจะไม่ต้องถูลืมไปเลย
อืม อืมถือลืมไม่สน แล้วก็เงินเงินออมไม่ได้มีความเสี่ยงยังไม่จำเป็นต้องใช้ในตอนนี้มันก็ยังคงคงเหมาะอยู่ในราคานี้แหละสำหรับทองคำแท่ง
ใช่ ใช่ใช่ก็เหมาะอยู่ ใช่
แต่ว่าถ้าคิดจะเล่นกำไรระยะสั้นในทองคำแท่งเนี่ยอาจจะต้องจะต้องมีชุดความรู้อื่นเพิ่มเติม
ใช
ถ้าไม่ใช่เทคนิ่คอลก็ต้องมีความรู้เรื่อง fundamental หรือเรื่องของข่าวเรื่องของเศรษฐกิจต่างๆเพราะว่าพวกนี้มีผลต่อราคาทองคำมากกว่านักลงทุนที่เข้าไปลงทุนอีกเพราะว่านักลงทุนที่เข้าไปลงทุนอ่ะเขาก็ใช้ปัจจัยเรื่อง
อืม ใช่ใช่ ถูกต้อง
fundamental เนี่ยกับ technical เนี่ยในการตัดสินใจการลงทุนใน
อืม
CFD อยู่ดี
ใช่
ฉะนั้นมันจะเคลื่อนไหวไปตามเศรษฐกิจโลกอยู่ดี
ใช่ใช่ก็มีความรู้ก่อนสำคัญที่สุด
นะครับอืม ใช่ ความสำคัญในเรื่องของกลยุทธ์ในการเทรดเนาะคือการปรับตามการเปลี่ยนแปลงของตลาดทองคำโลกในสมัยนี้ผมมองว่ามันสำคัญมากๆนะ
อืม อืม
คือถามว่ากลยุทธ์ที่ว่าเนี่ยมันหมายถึงอะไรหมายถึงมุมมองต่อเศรษฐกิจโลกไหมหรือกลยุทธ์ในการเทรดมันก็มีอยู่ประมาณสองอย่าง
อืม
ส่วนตัวนะซึ่งมันสำคัญอยู่แล้วอะเราเป็นนักลงทุนอะเราต้องการทำกำไรในตลาดไม่ว่าจะเป็น CFD หรือก็ตามแต่เนี่ย
อืม
เราต้องมีความรู้และความเข้าใจที่สำคัญคือเราต้องรู้เท่าทัน ตลาดให้ได้มากที่สุด
อืม
เพื่อโอกาสที่เราจะได้รับจากตลาดนั้นๆ
อืม
ฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือการปรับกลยุทธ์หรือการที่เราจะศึกษาพฤติกรรมของกราฟทองคำเนี่ยมันสำคัญมากๆสำหรับสำหรับผมนะโลกมันเปลี่ยนไปไวมากๆอะแม้ว่าคุณไม่ใช่เทรดเดอร์อะคุณก็ต้องปรับตัวอยู่ในทุกๆตลาดอยู่ดีฉะนั้นยิ่งถ้าคุณเป็นเทรดเดอร์แล้วคุณเป็นเทรดเดอร์ที่ต้องการหาโอกาสหรือทำทำกำไรในตลาดการเทรดเนี้ยยิ่งต้องปรับตัวมากๆและต้องปรับตั่วยังไงอันนั้นก็ต้องเป็นเรื่องที่ต้องฝึกฝนต
อืม อืม ใช่ ใช่ อืม ใช อื้ม
องเรียนรู้ไปตลอดเลยกับกัน
ใช่อันนี้ อันนี้เห็นด้วยเลยนะคะ เพราะว่าอย่างที่ปัจจุบันอะโลกมีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากๆจริงๆเนาะ ทั้งเทคนิคเองเนี่ย บางคนใช้เทคนิคเดิมอยู่ ก็ไม่ได้หมายความว่าใช้เทคนิคเดิมแล้วมันจะอยู่กับเราได้ตลอดไปเนาะเพราะว่าด้วยความที่ตลาดมีการเปลี่ยนแปลงตลอด
อืม
สำคัญมากๆเลย นอกจากความรู้ที่คุณมีแล้วเนี่ย เราต้องหาความรู้ใหม่เพิ่มเติมด้วยเนาะ
อืมอืม
แล้วก็ไม่ใช่แค่ความรู้อย่างเดียวนะ มันก็จะต้องฝึกพัฒนาในเรื่องของความคิดของเรา
อืม
มากขึ้นไปด้วย เพราะว่า
อืม
เราไม่สามารถที่จะใช้สิ่งเดิมแล้วอยากได้ผลลัพธ์ใหม่
อืม
ได้เสมอไปมันยังคงเป็นสิ่งที่เราต้องพัฒนาตัวเองอยู่ตลอด
อืม
เพราะฉะนั้นการเรียนรู้เทคนิคใหม่ๆ
อืม
ค้นหาตัวเองให้เจอว่าเราชอบเทรดสไตล์ไหน หรือว่าอะไรที่มันสามารถที่จะทำให้เราเนี่ยมี ความรู้หรือว่ามีผลประโยชน์กับ กับเรื่องเรื่องนี้ได้มากขึ้นเนี่ย ก็ต้องฝึกให้มากขึ้นอืม
อืมพอฟังโค้ชฟ้าแล้วเมื่อกี้นึกถึงภาพแบบว่าเอาแค่ว่าไม่ต้องเรียนรู้สิ่งใหม่เลยนะขนาดเรื่องของเทรดมันยังมีเรื่องของเทรนเลย
ใช่
กับ sideway เลย
ใช่
มีใครเคยรู้ไหมว่า sideway นานกว่าเทรนอีกนะ
จริง มีคนมีแต่รอเทรดตามเทรนด์ใช่ไหมโค้ชเก๋
เออ
คนส่วนใหญ่บอกว่าการเทรดตามเทรนด์เนี่ยมันได้เปรียบนะแต่จริงๆอ่ะการเป็นเทรนด์อ่ะยังมีช่วง
เออ
gap เวลาที่น้อยกว่าการ sideway อีก เพราะเวลา sideway เนี่ยเขา
เออ
sideway นาน
นานมากพักตัวนานมาก
พักตัวนานก่อนจะดีดขึ้นไป
อืม
หาสักหน้าเนี่ยไม่น่า buy ก็หน้า sell อย่างเงี้ย
ใช่
แล้วเราควรมาจัดการตัวเองยังไง ให้เราสามารถที่จะเทรดได้ทั้งไม่ว่าจะเป็น
อืม
sideway หรือการเป็นเทรนด์เนาะคือมันควรจะมีเราในทุกสถานการณ์อะไม่ใช่ว่าแบบโอ้เดี๋ยวฉันรอก่อนละกัน
อืม อืม
แล้วคุณรอแล้วคุณรู้ไหมว่า sideway นี้มันจบเมื่อไหร่อะเออเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นช่วงไหนอะคุณต้องเป็นอีกคนหนึ่งที่สามารถทำกำไรได้
อืม อืม
ในในในทุกๆหน้าเทรดของกราฟอืมคือต้องใช้คำว่ามันเป็นโอกาสดีกว่าในการที่ทำให้คุณมั่งคั่งมากขึ้น
อืม คือเรียนรู้ที่จะปรับตัวตลอดเวลาแล้วก็เลือกใช้
อืม ถูกต้อง
กลยุทธ์หรือมุมมองในการที่จะ เข้ามาลงทุนน่ะให้ถูกต้อง
อืม ถูกต้อง
ในทุกช่วงเวลาของของกราฟที่มันเป็นไปเนาะ
ใช่ ใช่คือไม่ว่ากราฟจะเป็นยังไงอะสุดท้ายกราฟถูกเสมอจริงไหมอืมมันไม่มีหรอกที่แบบโอ้เราถูกโอ้โหฉันอย่างเงี้ยเวอร์วังคืออันนั้นมันคือการ
อืม อืม
bias ของเราเนี่ยคือการที่แบบเฮ้ยเราให้ความหมายกับมันว่ามันต้องไปตามฉันสิแต่อย่าลืมนะว่าฉันเองอะไม่ใช่รายใหญ่หรือไม่ใช่คนขับเคลื่อนโลกใบนี้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นสำคัญมากๆเลยคือไม่ว่าจะเป็นหน้าเทรดแบบไหนอะถ้าเราเอาอยู่อะยังไงก็รอด
อืม อืมอืมอืม
อืมและคำว่ารอดอะไม่ได้หมายความว่าแค่แบบ ได้ได้ได้เสียเสียนะมันคือต้องรอดจริงๆอ่ะเออ
คือสามารถทำกำไรได้
ทำกำไรได้แล้วทำกำไรได้แบบยั่งยืนด้วยนะเออไม่ใช่แบบปั๊บปั๊บมาหายหายอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะอยู่ตรงนี้คุณต้องรู้ให้ลึกแล้วคุณต้องรู้ให้จริง
อืม อืม อืม
แล้วคุณต้องมีความรู้ที่มากกว่าเทคนิคอีก
อืมอืม
นั่นก็คือไม่ว่าจะเป็นปัจจัยเศรษฐกิจหรือการเรียนรู้เพิ่มเติมในตลาดทองคำอย่างว่าแหละโลกมัน
อืม
พัฒนาขึ้นเรื่อยๆเราเองเนี่ยก็อยู่ที่เดิมก็ไม่ได้เนาะเงินมันก็ไม่เข้ามาอยู่
อืม ฉะนั้นจึงสำคัญเนาะกับการปรับตัว
สำคัญสำคัญอืม
ครับ
จริงๆอ่ะเราไม่จำเป็นที่จะต้องเอาเงินเวอร์วังเข้ามาลงทันทีเนาะแต่ว่าเราต้องศึกษาตลาดให้มีความเข้าใจก่อนเราสามารถที่จะปั้นหนึ่งร้อยเหรียญเนี่ยไปเป็นพันเหรียญได้
อืม ข่าวเศรษฐกิจหลักๆเลยของนโยบายทางการเงินของสหรัฐเนี่ย
อืม
ค่อนข้างจะมีผลโดยตรงกับทองคำเลย